ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Day ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากค่ะ รวมถึงอาจจะได้โชคลาภจากการรวมกลุ่มกับมิตรสหาย หรือว่าการเสี่ยงโชคเก็งกำไรอีกด้วย แต่อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกหลอกลวงจากความสงสาร แล้วก็เชื่อใจคนง่ายเกินไป จนสูญเสียเงินจำนวนมากค่ะการงานค่ะ หากถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคนรักมิตรสหาย ถ้าเป็นโครงการระยะยาวเนี่ย ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้ค่ะ ที่นอกจากจะทำให้ผิดหวังสูญเสียเงินทองมากมาย ยังทำให้ผิดใจกับผู้ที่ร่วมลงทุนด้วย แต่สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ผู้บริหารก็เป็นระยะเวลาที่ควรจะใส่ใจ แล้วก็ดูแลพนักงานลูกจ้างคนสำคัญให้มากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ทำให้งานชะงักแล้วก็เสียหายได้ค่ะ ความรักนะคะ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง โดยเฉพาะ สิบแปดถึงยี่สิบ นี้ อยู่ในระยะที่คนรักแล้วก็คู่ครองเนี่ย อาจจะอยู่ในอารมณ์ที่โลกส่วนตัวสูง หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของตนเอง ไม่สนใจแล้วก็ไม่ใส่ใจความต้องการของชาวราศีกันสักเท่าไหร่ สำหรับใครที่โสดอยู่ค่ะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี้ มิตรสหายอาจจะเป็นสื่อทำให้พบรักได้นะคะ อาจจะเจอคนที่ถูกใจ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่า ที่อยากจะกลับมารื้อฟื้นคืนความหลังกันค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ยังอยู่ในระยะที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอย่างหักโหม โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลัง เพราะอาจทำให้บาดเจ็บ เพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บที่อาจเป็นมากอย่างคาดไม่ถึงด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ